ติเก่านี่เข้ามาเป็นสิบงวดเลยบ่จ้า
ค่ะ แม่นค่ะ เพราะว่า
อ๋อ
ออกช่องอยู่ค่ะ แต่ช่องน้อย ๆ <chuckles> มันเลยบ่ดัง
จ้าก็ โอ
<chuckles> ค่ะ มันเลย้บ่ดัง คนเลยบ่ค่อย ค่อยเลย
จ้า
เลยบ่ค่อยรู้จัก อือ
อ้าวสวัสดี
บ้านหมุนเลยว่าติมื้อนี้
ค่ะสวัสดีเจ๊แจ๋แม่บายศรีนะจ้า
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้
เอฟ ซี นะคะ
จ้า
ฝันแล้วค่ะ เจ๊แจ๋ฝันมื้อเช้านี้
บ่ เด้
ค่ะ
เกือบเนาะโอ้ยเกือบเกือบเนาะ <laughs>
เอ่อ ว่าว่ามันฝันดีอยู่เดะ <chuckles>
มักฝันไก่เออเกือบบ่ทันมื้อนั้นเฮาให้ตัวใดก็จ้า
เกือบบ่ทันแล้วว่าติ แม่นค่ะ ค่ะ ก็ บ่ทั
อืมคือเสียงบ่มีละเจ๊ย่างหาคืนแน่จ้าบัดนี้
น มื้อนั้นเลขแปดสาม อ่านแล้วยังว่าสัญญาณบ่ค่อยดียังว่า
อืม
มันเป็นจั่งใดค่ะ ได้ไป มีบ่สัญญาณ
จ้าจ้า ต่องวดนี่เจ๊ต่อตัวใดก็จ้ามื้อนั้น
ฮัลโหล
ฮัลโหล
มื้อนี้ฝันเนาะค่ะเนาะ
จ้า
ค่ะ ได้ยินอยู่ค่ะ ค่ะ
โอ้ยบ่หันเสียงขาดได้จ้า
แม่น แม่นค่ะ สัญญาณบ่มี
<laughs>
<chuckles> บัดนี้ชัดแล้วแม่นบ่ค่ะ
ชัดละจ้า
อ๋อ ชัดแล้วเนาะค่ะ
อันต่องวดนี่เจ๊ให้ตัวใดก็จ้ามื้อนั้น
ต่องวดเนาะ มื้อนั้นไปจุดธูปค่ะ ได้ สี่แปดสี่ เดะ มื้อนั้นน่ะ
เลขธูปเนาะ
ค่ะ เลขธูป
สี่แปดสี่จ้าบัดนี้ฝันบ่จ้า
ค่ะ สี่แปดสี่ ค่ะ ทีนี้มาฝันค่ะ มาฝันมื้อเช้านี่แหละ เพราะส่วนมากก็จะฝันรอบเช้าค่ะ ตีห้าหกโมงเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ประมาณนี้ ค่ะ
อืมคือมักฝันไก่ออกเนาะ
ฝันว่า แม่นค่ะ ฝันว่า เอ่อ ไปงานบวงสรวงค่ะ งานใหญ่อยู่ค่ะ
ค่ะ
บ่รู้ว่าเขาเจ้าบวงสรวงอิหยังหรอกค่ะ แต่ไปว่า ว่าไปร่วมงานนี่ล่ะค่ะ ทีนี้ก็เลยว่า เอ๊ย เห็นเขา เขาเจ้ามุงอิหยังกันน้อ ก็เลยย่างเข้าไปเบิ่ง โอ้ เขาเจ้ามุงดูเลขธูป ค่ะ ก็เลยไปดูนำเพิ่น เอ้า ก็เลยตกใจ เอ้า ปกติน่ะ เขาจะ เอ่อ เรียงจากข้างบนลงข้างล่างแม่นบ่คะ
ค่ะ
แต่อันนี้ แต่อันนี้ค่ะ อ่านจากข้างล่างขึ้นข้างบนแหมค่ะ
อืม
เป็นเลข เจ็ด เจ็ด หก ค่ะ
อืม
ค่ะ
เขาประกาศใส่ไมค์เลยบ่
ไปถ่ายเอานำเพิ่น แม่นค่ะ เพิ่นว่า เจ็ด เจ็ด หก เราก็เลยไปส่องเบิ่ง เอ้า คืออ่านจากข้างล่าง แต่ว่าตัวเลขก็เหมือ ตัวเลขก็เหมือนกันเลยค่ะ เจ็ด เจ็ด หก ขึ้นไปน่ะแหมค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็เลยว่า เอ้า เพิ่นคืออ่านจากข้างล่างขึ้นทางเทิง ตัวเลขมันก็ จริง ๆ แล้วมันต้องอ่านจากข้างบนลงข้างล่าง
ค่ะ
ถ้าอ่านจากข้างบนลงข้างล่างมันอ่านบ่ได้ไงคะ
ค่ะ
เพิ่น เพิ่นประกาศเลยค่ะ เจ็ด เจ็ด หก
อื
เลขสามตัวค่ะ
มค่ะหันหัวก็เป็นเจ็ดเจ็ดเก้าได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ แม่นค่ะ หกกับเก้าตัวเดียวกัน ก็ย้านว่ากลับหัว ค่ะ ส่วนเลขสองตัวนี่ค่ะ สองตัวนี่ เอ่อ ก็คือตัดออกจาก อ่า สี่สี่มาค่ะ ตัวหนึ่งน่ะค่ะ แล้วก็กัน
จ้ะ
แล้วก็กันสี่ห้าไว้ตัวหนึ่ง เก้าสี่นี่
ค่ะ
ล่างนี่คือของ อ่า มัน มันชนกันกับของพระอาจารย์ค่ะ
ค่ะ
พระอาจารย์ ซึ่งพระอาจารย์เพิ่นจะโทรมาทุกงวดถามกันน่ะค่ะว่าฝันดีบ่ ฝันได้ตัวใด งวดนี้ชนกันค่ะ
อืม
เพิ่นฝันได้ เจ็ดเจ็ดเก้า กับ เก้าสี่ ล่าง เก้าสี่ ว่าซั้นเพิ่นว่า
อ้าว เลขคือชนกันดีแท้เนาะ เก้าสี่หกสี่นำเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ กลับหัวไว้นำแหน่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เพราะว่าก็เลยว่า เอ้า เคยฝันชนกันกับพระอาจารย์นี่ค่ะ
อืม
มันออกมาแล้วค่ะรอบหนึ่ง
อืม
ค่ะ จนว่าโทรคุยกันจนว่าพระอาจารย์ว่า เอ้า คือมาฝันตรงกัน
อา
ก็เลยงงค่ะงวดนี้ก็เลยว่า เอ้า ก็สิบ่แม่นแล้วบ่
ค่ะ
เพราะเพิ่น เพิ่นก็สิมาย้ำทางนี้กับของพระอาจารย์นำจั่งซี้แหม เพราะงวดก่อนนี่ค่ะ
ค่ะ
งวดก่อนของพระอาจารย์นี่ อ่า บ่ได้ฝันชนกันค่ะ มีแต่ทางนี้ฝันแล้วบอกพระอาจารย์ไปจั่งซี้แหมค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แต่งวดนี้ก็คือฝันแล้วโทรหากันตอนเช้าค่ะ คุยกัน พระอาจารย์เพิ่นเลยว่านี่แหละ ฝันตัวนี้แหละว่าซั้น
อื
สามตัวบนน่ะเจ็ดเจ็ดเก้า
ม
สองตัวล่างน่ะ เก้าสี่
ค่ะ เรากลับหัวเอาเนาะจ้ะเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ กลับหัวเอา นี่ก็เป็นค่ะ
บัดนี้
ฝากไว้เป็นแนวทาง เพราะว่าเจ๊ก็บ่รู้ดอกค่ะ ว่ามันสิออกตัวใดเนาะ เราฝันทั้งที่ค่ะ
<laughs>
พู้นผู้ออกเพิ่นล็อกอยู่พู้น
ค่ะ <laughs> แม่นอยู่ <laughs> เพิ่นหมุนอยู่พู้นเออ
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าฝาก แม่น เพิ่นหมุนอยู่พู้นค่ะ เราบ่รู้ดอกเนาะค่ะ อันนี้เป็นเพียงแบบแนวทางแล้วก็เป็นความฝันค่ะ
จ้ะ แต่ว่าสถิ
เพราะว่า ค่ะ
ค่ะ คัน เอฟ ซี โทรหานี่โทรได้เบอร์ใดน้อค่ะ
ก็โทรได้ เอ่อ เบอร์ที่ ที่ให้ไปน่ะค่ะ
อืม
ค่ะโทรเบอร์นั้นล่ะค่ะ
เบอร์เดียวกันกับอาจารย์โอเนาะจ้ะเนาะ
อาจารย์โอ แม่นค่ะ เบอร์เดียวกัน เพราะมื้อนี้ก็รับสายเบิดมื้อเลยค่ะ ว่าสิเอาคลิปก็บ่ บ่ บ่ปานใดค่ะมื้อนี้
จ้ะ โอ
<chuckles> มาหาคลิปอยู่ค่ะ หาแนวทางอยู่
้
ค่ะ
เขาโทรเบิดมื้อเลยแม่นบ่
พอดีมาเอา แม่นค่ะ ค่ะแต่ว่าอันนี้ก็
บัดเจ้เจ้มักตัวใดเป็นพิเศษคะส่วนตัว
ถ้าส่วนตัวเนาะค่ะ แต่ว่าก็ยัง
ค่ะ
เรียกว่ายังมักเลขธูปอยู่แหมค่ะ
เลขธูปเนาะ
แม่นค่ะ สี่แปดสี่ น่ะ เลขธูปอะค่ะ
งามอยู่เดะ
ค่ะ ก็ยังมักเลขธูปอยู่ เพราะว่าไอ้ที่ไปเห็นงานบวงสรวงนี่ก็บ่เคย
สี่แปดสี่
ในฝันน่ะค่ะ บ่เคยฝันว่าไปร่วมงานแล้วไปเห็นเลขธูปจักเทื่อค่ะ
อืม
ค่ะ เพราะว่า เอ่อ ภูมิอยู่นั่นเพิ่นอาจสิให้ไงคะ ปู่กับย่าน่ะ ก็เลยว่า
แม่นค่ะ เพิ่น
ค่ะ ว่าเอา เอาเลขธูปไว้ก่อนค่ะ
เพิ่นมักเข้าฝันกับคนมาจุดธูปนี่สิแม่นส่วนมาก
ค่ะ นั่นล่ะค่ะ ก็เลยว่า เอ๊ะ ถ้าว่าในฝันนี่มัน มันบ่ บ่ได้ว่าแบบอยากจะแบบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แหมค่ะ ในฝันค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าส่วนมากก็ ถ้า ถ้าฝันก็สิเป็นคนที่ฝันแม่นอยู่
อื
ค่ะ
ม แต่ว่ามักฝันตอนเลขสิออกใกล้ๆ
ค่ะ แม่นค่ะใกล้
สิเนาะค่ะ
ๆมื้อ แม่นค่ะ ใกล้ ๆ มื้อ เอ่อ สิบสี่สิบห้า จั่งซี้แหมค่ะ หรือบ่ซั้นก็เช้าวันที่ สิบหก
อืม
ค่ะ จะเป็นแบบนั้นตลอดค่ะ ทุกงวดที่สิได้ ค่ะ แรก แรก ๆ นี่ก็คือว่าจักฝันอิหยังก็บ่รู้ล่ะค่ะ เพราะบ่ทันได้รู้ว่าจะเอาตัวใด แต่ว่าบอก มีแต่บอกว่า อธิษฐานมีแต่บอกว่าเอาใกล้ ๆ มื้อโลดค่ะ มันจั่งบ่ต้องเป็นหลายตัว ค่ะ มันจั่งซื้อได้
แม่นค่ะ
ได้แบบงบน้อย แต่ว่าถ้าย่ามาบอกน่ะ คือจั่ง สามสอง น่ะค่ะ โอ๊ย ฟันเต็มที่ให้เลย
อืม ย่าบ่มาบ่ค่ะงวดนี้
ค่ะ ย่าบ่ทันมาค่ะงวดนี้
อืม
ค่ะ บ่บ่มางวดนี้
ค่ะ
สิมาเป็นบางงวดน่ะค่ะ ย่าสิมาบอก
ค่ะ
ค่ะ พอออก ออกจากปากย่าเลย
โอ
งวด สามสอง
้
น่ะ เม็ดเดียวเลยค่ะ
โอ
ออก้จากปากย่า
ยอยากได้แบบนั้นเดะเนาะ
นั่นแหละค่ะ ยังว่ามันสิได้มีโอกาสบ่ ย่าสิมาให้อีกบ่ ยังว่า <chuckles> ค่ะ
อื
สิได้ฝากค่ะ
ม
สิได้มีแนวทางฝาก เอฟ ซี
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือมีส่ำนี้เนาะจ้ะ
เดี๋ยวเอาไว้ แม่นค่ะ แม่นค่ะ มีแค่นั้น
ได้มาแล้วค่ะ
ค่ะ
จ้า มื้อนี้ก็เกือบเนาะเกือบโทรหากันบ่ทัน
ค่ะ <chuckles> ค่ะ นี่ก็ยังว่าสายไหม้แทบไหม้อยู่นี่ค่ะ
<laughs>
คนโทรขออยู่ค่ะ
จ้า เอาสิได้ลงทางช่อง
อืม ค่ะค่ะเอา
เอฟ ซี ก็สิได้เห็นคลิปไวๆเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ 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 เอาไปแบบเฮง ๆ รวย ๆ กันนะคะ งวดนี้นะคะ โอเคค่ะ
ค่ะ เดินทางไปไกลบ่จ้ามื้อนี้ต่างจังหวัดบ่จ้า
แม่น ไกลค่ะ ไกลค่ะ มาไกลอยู่
โอ้ค่ะ
ค่ะ
เอามันๆเด้อค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ถ้ามีเพิ่มเติมจั่งใดจั่งโทรหาเด้อจ้า
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะมาแล้วเด้อค่ะเด็กดังทางขอนแก่นค่ะ แม่บายศรีเพิ่นสรุปโค้งสุดท้ายให้แล้ว ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ เป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะงวดนี้สิสอบผ่านบอมาลุ้นกันมืออื่นเด้อจ้า มืออื่นเลขออกแล้วจ้า มันมานสุคนค่ะ